ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวชี้วัดที่ แปด เศรษฐกิจฐานรากเจริญเติบโต จังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้การนำของนายสมหวัง พ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนโยบายสำคัญ สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยการดำเนินงานเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน ได้ถูกกำหนดไว้ในตัวชี้วัดที่ แปด เศรษฐกิจฐานรากเจริญเติบโตเพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการนำอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์โอทอปซึ่งสามารถเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่และพัฒนาสินค้าให้ได้รับการยอมรับรวมทั้งสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองมาตรฐาน จากความร่วมมือของคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายในตัวชี้วัดที่ แปด ได้ร่วมกันดำเนินการในทุกมิติตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและเกิดกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนในด้านต่างๆได้แก่ การสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและปัจจัยการผลิต การส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ การลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอป การพัฒนาองค์ความรู้ การพัฒนาเครือข่ายโอทอปโดยเครือข่ายความรู้ เค บี โอ จังหวัด การพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุค สี่จุดศูนย์ เพื่อเสริมสร้างทักษะการจำหน่ายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ การสนับสนุนศิลปินโอทอปและผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือยังโอทอปการส่งเสริมผลิตภัณฑ์พรีเมียมสู่สากล การพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปควอดเดนดีเพื่อให้ได้รับมาตรฐาน และการออกใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผช ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นที่เชื่อถือยอมรับและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ รวมทั้งได้ส่งเสริมสถานประกอบการเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมสีเขียว โดยการประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่ให้คำปรึกษาชี้แจง และจัดกิจกรรมฝึกอบรมให้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมทั้งส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ เชิงรุกทุกช่องทาง โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้นำในการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้พร้อมทั้งจัดทำสื่อวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้ในวงกว้าง ประกอบกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายมีการกระตุ้นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ ทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการการทำงานจากภาคีเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานในตัวชี้วัดที่ แปด ได้บรรลุเป้าหมายดังนี้ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อปมียอดจำหน่ายสะสมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่ง ร้อยสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง จำนวนใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผช มีการขอการรับรองจำนวน สี่สิบห้า ราย คิดเป็นร้อยละร้อย และผลการออกใบรับรองจำนวน สี่สิบสอง รายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม โดยบรรลุเป้าหมายที่กำหนดที่ตั้งเป้าไว้ที่ สี่สิบเอ็ด รายหรือร้อยละเก้าสิบ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอทอปผ่านช่องทางออนไลน์มียอดจำหน่ายสะสม สามสิบหกจุดสี่สอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า การส่งเสริมสถานประกอบการเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมสีเขียว ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยยี่สิบหก รายคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการการทำงานจากภาคีเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานในตัวชี้วัดที่ แปด ที่ได้กำหนดไว้ บรรลุเป้าหมายทุกตัวชี้วัด ในโอกาสนี้ จังหวัดอุตรดิตถ์ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน